ต่อมาเรามาดูข้อที่2ต่อมาเรามาดูข้อที่2นะครับเด็กๆเ,เรามาดูข้อที่2องเขาบอกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูป1ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูป1นะครับก็คือน,นี้มีความยาวกว้างและสูงเป็นจํานวนนับในหน่วยเมตรอะดูมีความกว้างยาวสูงหรือยาวกว้างสูงเป็นจํานวนนับในหน่วยเมตรเด็กๆครับ จำนวนนับเมื่อวันก่อนสอนเด็กป .5 เด็กป .5 บอกหุ้ยงงจังเลยจำนวนนับเป็นยังไงเรียนแล้วนี่ไงหนึ่งามี่หไปเรื่อยๆตรงเนี้ยเราเรียกว่าจำนวนนับเพราะฉะนั้นจำนวนนับเนี่ยเราเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าจำนวนเต็มบวกนะครับจำนวนนับนะครับก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนเต็มบวกครับเด็กๆอ่ะฟังต่อเขาบอกว่า ทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยครับมีกว้างยาวสูงเนี่ยยาวกว้างสูงเนี่ยเป็นจํานวนนับแปลว่าอะไรแปลว่าตรงเนี้ยต้องจํานวนเต็มบวกเต็มบวกเต็มบวกเนี่ยตรงเนี้ยต้องเป็นจํานวนเต็มเต็มและเต็มบวกด้วยนะเนี่ยด้านเนี้ยต้องเป็นเต็มบวกด้านเนี้ยต้องเป็นเต็มบวกและด้านนี้ก็ต้องเป็นเต็มบวกครับอ่าฟังต่อ กำหนดให้ A B C ครับแทนพื้นที่ของเสี่เหลี่ยมมุมฉากจึ๊บจึ๊บจึ๊บจึบจบดังรูปอ่ะเขาให้มา A B C นะครับเขาบอกว่า A B C แทนพื้นที่ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับแทนพื้นที่ต่อไปโจทย์บอกว่าถ้า c เท่ากับ20เซนเขากำลังพูดชัดมากว่า c ตรงนี้ครับตารางอ๋อพูดผิดขอโทษ c ครับ 20ตารางเมตรพื้นที่ C นะครับเด็กๆคือ20ตารางเมตรเนี่ยเขาบอกว่า C นะคือ20ตารางเมตรพื้นที่เนี่ยนะครับ20ตารางเมตรครับผมอ่ะเด็กๆหลายคนเขาแบบเฮ้ยแล้ว20ยังไม่ได้คิดต่อนะแล้ว20อ่ะแล้วผมจะรู้ได้ไงว่า20แต่เขาพูดนะว่ามันต้องเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นเด็กๆพี่บอยยังไมได้อ่านต่อนะ เรานั่งนึกก่อนว่าเฮ้ยไอ้ยี่สิบเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้คิดอะไรต่อนะแค่คิดเองไปเรื่อยๆนะคือแบบเป็นช่างเพอ้อฝันมันก็ถ้าเป็นหนึ่งคูณยี่สิบก็ได้จริงไหมสองกับสิบก็ได้สามไม่ได้สี่กับห้าก็ได้เออเราไม่รู้หรอกครับว่ามันเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าเรารู้ว่ามัน possible หรือว่ามันเป็นไปได้คือหนึ่งกับยี่สิบก็ได้ 2อคูณสิก็ได้4ีคูณหก็ได้เพราะว่าโจทย์บอกมันเป็นจํานวนเต็มบวกโอเคปะ่ะอ้าวแต่โจทย์พูดว่าแต่ความสูงมันคือความสูงคืออะไรครับ2เซนพอโจทย์พูดชัดว่าความสูงคือ2เซนปุ๊บหนูบอกเลยต้องแันนี้เด็กๆดูพอความสูง2เซนปุ๊บทําให้เรารู้ว่าตรงเนี้ยสกับ2แล้วมันทําให้เรารู้ต่อจริงไหมว่าตัวเนี้ยค,คือ10 ถูกว่า2คูณ10เป็น20นะครับอ่าแล้วเขาว่าไงต่อโจงหาอะไรครับเนี่ยพื้นที่ A บวก B ที่น้อยที่สุดกี่ตารางเมตร a บวก B ที่น้อยที่สุดกี่ตารางเมตรครับคือ <c ười> ตอนนี้เราอะยังไม่ทราบด้านนี้ด้านหนึ่งด้านนี้ถูกไหมถูกไหม แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าอยากได้พื้นที่ที่น้อยที่สุดแล้วโจทย์พูดชัดมากว่าต้องเป็นจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นพี่ป๊อบเองเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องกำหนดว่าด้านนี้ครับต้องเป็น1เมตรเท่านั้นเพื่อให้พื้นที่มันน้อยที่สุดพี่ป๊อกก็ต้องกำหนดด้านให้มันสั้นที่สุด เข้าใจปะถ้าพี่บอลไม่ได้กําหนดด้านนี้คือคือหมายถึงว่าถ้าด้านนี้มันยาวขึ้นเป็น2เป็น3เป็น4อะไรว่าไปเลขของจํานวนพื้นที่มันก็จะมาขึ้นเพราะว่าพื้นที่คือกว้างขูดยาวดังนั้นมันชัดมากว่าด้านนี้ครับต้องเป็น1เมตรเท่านั้นต้องเป็น1เมตรเท่านั้นโอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นโจทย์ถาม a บวก b พี่ป๊อกก็เลยได้ A ออกมาเป็นครับเด็กๆดู A ก็คือ1คูณกับ10ก็เป็น1คูณ10เท่ากับ10ตารางเมตร B ล่ะกว้างคูณยาวเนาะ1คูณ2ก็2ตารางเมตรครับผม เขาถามบวกกันก็ชิวเด็กๆก็ตอบ12ตารางเมตรครับผม a บวก b ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับ colorful มาเนาะ